สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ช่วงโหนกรีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวแบรนด์ คันเร่งไฟฟ้านะครับซึ่งมีแบรนด์ว่า ดี ที อี นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าแบรนด์ ดี ที อี เนี่ยเป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้าที่นำเข้าจากต่างประเทศไม่ได้ผลิตในเมืองไทยซอฟต์แวร์ฝรั่งหมดฉะนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกเพื่อนๆคือเอ่อราคาของกล่อง ดี ที อี เนี่ยที่ร้านเราเนี่ยจะทำแค่รุ่นเดียวจะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัว Pedal Box นะครับตัว Pedal Box เนี่ยก็จะมีรายละเอียดเรื่องของเบอร์ของฟังก์ชันในการใช้งานที่จะแตกต่างกันฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยการลงทุนระดับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่าเพราะกล่อง ดี ที อี เนี่ยจะราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับทุกรุ่นราคาเท่ากันแต่สิ่งที่ ดี ที อี ต้องการหรือคันเร่งไฟฟ้าต้องการคือรถคุณจะต้องเป็นรถที่เป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วจะสามารถใช้ได้นะครับเบอร์จะละเอียดกว่าแบรนด์อื่นๆก็อยู่ที่เราชอบว่าเราชอบแบรนด์ประมาณไหนเฮ้ยชอบเบอร์ประมาณไหนใช้งานประมาณไหนต้องการอัตราการเพิ่มขึ้นประมาณไหนวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาแนะนำก่อนว่าฟังก์ชันมันมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวพาไปลองนั่งกันดูว่าใส่แล้วคุ้มค่าอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ก่อนอื่นเลยเนี่ยตัว Pedal Box เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นเป็นแบบนี้ นะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาเรากดปุ่มปั๊บเนี่ยเออเวลาเราติดไฟเนี่ยไฟเนี่ยจะเป็นตัวลักษณะเป็นสีเงินฉะนั้นจะเป็นไฟสีเงินก็คือกดเออไม่ได้ใช้กล่องคันเร่งไฟฟ้า ไฟก็มีทั้งหมดสามสีนะครับสีแดงแรงสุดเหลืองเขียวตามลงมานะครับอ่ะมาดูตรงนั้นเสร็จมาต่อตรงนี้ ลักษณะของ Pedal Box เนี่ยนะครับแล้วก็มีความชัดเจนว่าเวลาเรากดสีสีธรรมดาอยู่ก็คือสีเงินคือเราไม่ได้ใช้คุณกดเบอร์หนึ่งนะครับกล่อง Pedal Box จะมีทั้งหมด เจ็ดเบอร์ เบอร์แรกคือเบอร์ที่ไม่มีสี นะครับถ้าดูตามวันนี้จะเห็นชัดนะครับเบอร์แรกคือเบอร์ไม่มีสีปรับลดได้สามครั้งปรับเพิ่มขึ้นได้สามครั้งนะครับอันนี้เขาเรียกว่าระบบ Pedal Box ที่สามารถปรับจูนได้กดเบอร์หนึ่งครั้งข้างบนสีเปลี่ยนปรับขึ้นลงได้อีกหกครั้งรวมตัวเบอร์เองก็เป็นเจ็ดฉะนั้นกล่อง Pedal Box ของแบรนด์ ดี ที อี เนี่ยจะมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดเบอร์ในตัวเดียว นะครับผมการติดตั้งเนี่ยจะค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าเสียบเสร็จปั๊บใช้งานได้เลยจุดยึดแนะนำว่าติดตั้งไว้ที่บริเวณที่สามารถปรับได้เพราะว่าบางทีเนี่ยบางท่านให้ภรรยาขับบางท่านให้เพื่อนขับอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเออกล่องมันทำให้แรงขึ้นเกินไปหรือเปล่าจำไว้เลยนะครับว่า Pedal Box ไม่ได้ทำให้รถคุณวิ่งได้แรงขึ้นแต่ทำให้คุณออกตัวและสนุกกับการขับขี่ในถนนเมืองได้ง่ายขึ้นนะครับ Pedal Box ไม่ได้ช่วยเรื่องความเร็วปลายแต่ช่วยเรื่องความเร็วต้นฉะนั้นเวลาคุณขับรถแล้วคุณชูดรถไม่ออกรู้สึกอืดรู้สึกอื้อ Pedal Box ตรงนี้จะสามารถช่วยคุณได้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปนั่งดูดีกว่าว่า feeling มันเป็นยังไง เดี๋ยวผมพามาดูก่อน อันนี้คือเบอร์คันเร่ง ดี ที อี นะครับ ซึ่งมันจะสามารถปรับได้ถึงทั้งหมด สาม โหมด อันนี้ก็เป็นเบอร์ที่มันไม่ได้ใช้เบอร์อยู่นะครับ เบอร์ต่อมาก็จะเป็นสีเขียวเห็นไหมแต่เนี้ยเบอร์ที่เราเป็นลบ เบอร์ศูนย์เลย เบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ที่ไม่ได้กดสี กดลงได้ สาม ครั้งนะครับ กดขึ้นได้อีก สาม ครั้ง นะครับ สมมุติเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไปให้แฟนสักเบอร์หนึ่งเราปรับเบอร์แฟนเฮ้ยไม่อยากให้แฟนรู้ก็ปรับเบอร์นี้พอเปลี่ยนเบอร์ต่อมาปั๊บเราก็สามารถปรับขึ้นลงได้ทุกเบอร์ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาดูเบอร์เบอร์เริ่มต้นก่อนนะครับ เบอร์เริ่มต้นคือเบอร์นี้ โดยที่ผมจะขับแบบปกติไปเลย นะครับ ก็หนึ่งเนี่ยวันนี้เรา connect กล้องกับตัว เออเขาเรียกว่าอะไรวะอุ๊ย เรา connect กล้องกับเออ กับกับเออพวงมาลัยไว้เฮ้ยกับหน้าปัดความเร็วไว้ นะครับอ๋อเดี๋ยวจะเห็นให้เห็นสภาพจริงๆว่าตัวกดจะเป็นยังไงนะฮะว่าหน้าตามันหล่อขนาดไหนนะฮะอืม นะครับ ก็เดี๋ยวพามาลองดูก่อนนะครับ อันนี้มีแต่ความเร็วอย่างที่บอกแหละ อันนี้คือเบอร์สองสังเกตดีๆ เหยียบสุดเลยนะครับ คันเร่งแม่งจะช้านิดนึง แต่ถ้าเห็นความเร็วนี่คือแม่งน้อยจัดเลยนะ อ่า ฉะนั้นอันนี้จะเป็นเบอร์ที่เราไม่ได้จี่ไฟเข้าไปก็คือมันไม่ได้เปิดคันเร่งนะครับ เป็นเบอร์คันเร่งแบบปกติ นะครับ อ่าเดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองแบบ เบอร์ที่แม่งแบบ แรงที่สุดเลยนะครับ ผมก็ต้องปรับเบอร์นะครับ ปรับโป้ง อันนี้เป็นเบอร์เบอร์นี้แล้วกันลองเขียว เขียวสามเขียวสองเนาะ เขียวสองก็ประมาณนี้ เห็นนะ มันก็จะจี้ขึ้นมาขึ้น อ่า ถ้าคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยคนจะรู้สึกว่ารถแม่งพุ่งเลย แต่ถ้าเราเปลี่ยนเบอร์ต่อมาเป็นเบอร์สีสีเอ่อสีสีเหลือง สีเหลืองเบอร์นี้ นะเสียงเสียงถ้าคุณได้มันได้ยินเสียงเครื่องไหมวะ ไม่น่าจะได้ยินเสียงเครื่องแต่มันจะจี๊ดเข้าไปเพิ่มขึ้น ฉะนั้นเนี่ยทุกเบอร์เนี่ยมันจะรู้สึกถึงอัตราการเร่งที่มากขึ้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเบอร์ที่ชัดๆให้ดูก็คือเบอร์ เบอร์ top สุดละเบอร์สีแดงเลย นะครับอ่านี้เรากด เลย มันจะรู้สึกว่าเนี่ยมันจะจี๊ดแล้วมันก็ฟาดตลอดเวลา อ่า วันนี้เป็นรถผมเองนะเนี่ยผม คือผมก็เจอปัญหาเหมือนกันคือถ้าคนขับเอาผาดเนี่ย มันไม่ได้มีใครเอาไปขับแบบ โอ้ยร้อยหกร้อยห้าปุ๊บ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 พวกนี้หรอกแต่ว่าปัญหาคือเวลากูจะแซงเนี่ยกูแซงไม่พ้น นะครับมันก็อันตรายเพราะรถมันค่อนข้างหนักสำหรับท่านที่ชอบ หรือรู้สึกว่าเฮ้ยอัตราการเร่งต้นมันหายไปเนี่ยอย่างเช่นแบบรถ พี พี วี Fortuner Everest นะครับเอ่ออะไรวะ Pajero นะครับ บี เอ็ม Benz มีทุกรุ่นเลยนะ บี เอ็ม Benz Mazda Pajero Fortuner วีโก้โอ้แม่งมีครบครบทุกตัวแล้วแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยลองดูนะเนี่ยผมผมสมมติผมปล่อยไหลเลย นะครับเนี่ยผมปล่อยเบอร์ top สุดเดี๋ยวผมเหยียบคันเร่งดูนะ เห็นปะแล้วมันจะไปเลย แบบเห็นได้ชัด ซึ่งเวลาคุณจะแซงเนี่ยคุณก็จะแซงได้แบบง่ายๆเลย คุณก็จะแซงได้ เนี่ยจิมันไฟมันจะค่อนข้างชัดเจน คือเวลาเราออกเนี่ยออกได้เลย อ่า แต่อย่างที่บอกแหละว่าจริงๆเนี่ยทำผมว่าเบอร์เนี้ยที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นชัดคือเปลี่ยนเบอร์นี้ให้ให้ให้ลองดูซึ่งจริงๆเดี๋ยวลองกลับมาใช้เบอร์เดิม เบอร์ที่ไม่เป็นไม่เป็นคันเร่งไฟฟ้าเบอร์เดิม นะ กลับมาสู่สภาวะโลกปกติ เห็นปะคันเร่งมันจะตอบสนองเราค่อนข้างช้าแต่ผมก็ต้องเรียนก่อนว่าไอการใช้ไอคันเร่งแบบเนี้ย มันจะเป็นเหมือนเราจะติดมันเว้ยเพราะว่าแม่งกลับมาใช้ของเดิมไม่ได้ แต่ถ้าถามตรงว่าการที่มาใช้ของเดิมไม่ได้ถ้ามันสมรรถเออสมรรถนะวะสมรรถนะดีขึ้นอ่ะมันก็ตอบโจทย์ว่าวะเออกับการที่เราจะลงทุนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรถเก่าจะเห็นผลแบบเยอะ รถใหม่จะเห็นผลไม่มากเพราะว่ารถใหม่ด้วยรถมันเองก็ยังมีอะไรที่ดีๆอยู่สำหรับรถเก่าๆใครขับพวกแบบอย่างล่าสุดผมทำให้ลูกค้าใส่ จี เค ไปนะครับลูกค้าเอารถคันอื่นมาใส่หมดบ้านเลยบอกโหแม่งขับดีมากเพราะเหมือนที่บอกแหละผู้ใหญ่เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องความเร็วความเร็วต้น รถมันไม่ได้วิ่งปลายครับทุกวันนี้เราไม่ได้ใช้ความเร็วสูงแต่เรามีปัญหาเรื่องเวลาเราแซงเนี่ยแซงแล้วมันไม่มั่นใจ อ่าฉะนั้นขับแล้วรู้สึกมันอืดเกินไปเวลาใส่แม็กขอบใหญ่เข้ามาหน้ายางสัมผัสถนนเยอะๆมันก็จะเกี่ยวข้องกับเอ่อการตอบสนองเรื่องของความเร็วฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆอ่ะเดี๋ยวลองไปเบอร์ top เหมือนเดิม กลับไปเบอร์เดิม เนี่ยเห็นปะผมแตะแค่แตะออกเองอะ เนี่ยผมแตะลองดูนะเดี๋ยวผมลองแตะคันเร่ง เห็นปะถ้าคุณดูสังเกตรอบเนี่ยรอบมันจะชัดๆเลยว่ามันขึ้นมาค่อนข้างเร็ว เนี่ยแล้วผมยังเหยียบคันเร่งไม่สุดเลย คันเร่งไม่ไปสุดละซึ่งหลายๆคนจะถามว่าคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยเปลืองน้ำมันไหมบอกเลยว่าเปลืองน้ำมันน้อยลงเพราะคุณจะ kick down น้อยลงจากการที่ตัวนี้มันจะเข้าไป จัดการประจุเรื่องไฟให้คุณ นะครับสำหรับคนที่สนใจแล้วกันเนาะก็ลองมาติดต่อที่ร้าน P สองพันสิบสาม ทางร้านเรามี Pedal Box ให้ทุกรุ่นนะครับรุ่นที่เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ แล้วก็เอ่อตัว Pedal Box เองเนี่ยนะครับเป็นสินค้านำเข้านะครับแล้วก็ทุกตัวมีการรับประกันจากที่ร้านเรา เออก็คือหนึ่งปีนะครับใครสนใจก็ลองติดต่อทาง P สองพันสิบสาม ดูแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย